เฮียสวัสดี ตื่นเต้นเหรอปะ มีอาตื่นเต้น ไปไหนต่อ เฮียก็อยากรู้อยากเห็น หมี แม่กินกล้วยไหมอ่ะเอากินกล้วยไหม เอาลงไปแล้วลูกเอาหัวลงไป เออหัวลงไปแล้ว เมีย อาจะกินเหรอ เมียเขาอยู่ในรถเข็นนะคะทุกคนที่ห้างเขาจัดไว้ให้ น้องหมาเข้าห้างได้นะคะทุกคนแต่ว่าต้องอยู่ในรถเข็นแบบนี้นะคะ เย็นไหม มาตากแอร์เย็นๆ เดี๋ยวไปเดินซุปเปอร์ไหม ไปไปซื้อแอปเปิ้ลกัน เขาให้เข้าเปล่า ให้เข้าปกตินะ ไปลูกไป ไปเร็วไปซุปเปอร์กัน เอาชุดหนึ่ง ซื้อปลาตงโกกัน นี่ ตอนนี้เราก็ได้ปลาต้องโกยักษ์มาสองตัวนะคะสองตัวพร้อมนม ห้าสิบห้าบาทค่ะทุกคนมันใหญ่มากเลยดู งามาเที่ยว เมียมาเที่ยวเซ็นทรัลค่ะทุกคน นั่งบนรถสีเขียว ที่นี่เขาให้น้องหมาเขาด้วยนะคะ เมียนั่งสบายเลยเมียนั่งสบายเลย ข้างในกว้างมากเลยนะคะทุกคน เมียตัวเล็กก็นั่งสบายมากเลยค่ะเมียเอาที่นั่งมาด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะน้องเมียปวดฉี่ค่ะ เมียปวดฉี่กลับแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายไปลูกไป ไปกลับบ้านกันเร็ว ไป เดี๋ยวเราเอารถไปส่งก่อนนะคะทุกคน ที่นี่มีบริการให้เช่ารถ ฟรีนะคะทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวเราน้องออก ได้ถึงแล้วก็เป็นหนึ่งวันนะคะที่พาน้องมิยามาเที่ยวห้างค่ะ มารับแอร์เย็นๆนะคะตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย